สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางเป็นสูตรครบสามตัวบนระยะยาว ประจำงวดวันที่หนึ่งมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกัน มาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย เท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้ เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ สำหรับคลิปนี้มาดูสูตรครบสามตัวบนนะ เป็นครบสามตัวบนระยะยาวนะคะ อาจารย์จะเปิดบนนะคะ ด้วยครบสามตัวบนเป็น อี พี แรกเลยนะคะ ของบน ขณะนี้เราเรียนบนล่างมาทั้งหมดก็ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สิบนะ จะเป็นบนนะคะ จะเป็นบนของคลิปแรกเลย อาจารย์ขอเปิดแล้วก็คัดเลือกนะคะ สามตัวบนงวดนี้ในครบสามตัวบนนะคะ เราจะเลือกสามตัวบนจากครบสามตัวบน แล้วก็จะไปเลือกปักหลักอีกทีว่าตัวไหนตัวไหนจะอยู่ที่หลักอะไรนะคะ เริ่มตั้งแต่งวดที่ออกแปด แปดหกเจ็ดนะเป็นงวดที่หนึ่ง อาจารย์คัดลอกนะคะนำมาจากเล่ม อี เอฟ จี หนึ่งนะคะ อันนี้ก็คือ เล่มที่บรรจุสูตรนี้อยู่นะคะ สูตรค่อนข้างยาวนะคะ ค่อนข้างยาก งวดที่หนึ่งนะคะ ค่าคำนวณมาได้ที่เลขสองบวกสามเป็นห้าบวกหนึ่งเป็นหกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปดกับสามเป็นสิบเอ็ดและหนึ่งบวกสองเป็นสามออกมาแปดหกเจ็ด มีสามตัวเลย อาจารย์จะไล่ไปเรื่อยๆนะคะ ต่อไปงวดที่สอง ได้ที่เลขเจ็ดบวกสามเป็นสิบ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง บวกหนึ่งเป็นสาม สามกับสามเป็นหกบวกสองเป็นแปด เลขที่ออกหกศูนย์หก ต่อไปงวดที่สาม ได้ที่เลขสาม สามกับสามเป็นหก เป็นเจ็ด เป็นแปด เป็นเก้า เก้ากับสามเป็นสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สองบวกสองเป็นสี่ ออกมาที่หกหกสอง ต่อไปงวดที่สี่ คำนวณได้ที่เลขหก หกกับสามเป็นเก้าเป็นศูนย์เป็นหนึ่งและสอง สองกับสามเป็นห้า ห้ากับสองเป็นเจ็ด ออกหกหกห้า หกหกห้า ต่อไปงวดที่ห้า เลขสาม ตัวแรกนะคะ อาจารย์จะลอกงวดที่สามไปเลยสามหกเจ็ด แปดเก้าสองและสี่ ออกมาที่ เก้าหกสอง ต่อไปงวดที่หก คำนวณมาได้ที่เลขศูนย์ ศูนย์บวกสามได้สาม สี่ ห้า หก บวกสามเป็นเก้า เก้ากับสองก็เป็นสิบเอ็ด ออกมาที่ ศูนย์สี่สี่ ต่อไปงวดที่เจ็ด คำนวณมาได้ที่เลขเจ็ด เจ็ดกับสามเป็นสิบ ศูนย์บวกหนึ่งบวกสอง แล้วก็ได้สาม ศูนย์หนึ่งสองสาม สามกับสามเป็นหก บวกสองเป็นแปด ออกสองสองหนึ่ง ต่อไปงวดที่แปด คำนวณมาได้ที่เลขแปด บวกสามเป็นสิบเอ็ด หนึ่งกับหนึ่งเป็นสอง สองกับหนึ่งเป็นสาม สามกับหนึ่งเป็นสี่ สี่กับสามเป็นเจ็ด กับสองเป็นเก้า ผลออกแปดสี่สาม แปดสี่สาม ต่อไปงวดที่เก้า เลขตัวแรกเลยเลขสาม สามกับสามเป็นหก เป็นเจ็ด เป็นแปด เป็นเก้า เก้ากับสามเป็นสิบสอง สองสองเป็นสี่ แปดหกสาม ต่อไปงวดที่สิบ คำนวณมาได้ที่เลขหก หกกับสามเป็นเก้า เป็นศูนย์ เป็นหนึ่ง เป็นสอง สองกับสามเป็นห้า ห้าบวกสองเป็นเจ็ด ผลออกสองศูนย์เก้า ครบสามตัวบนนะคะ สองศูนย์เก้า งวดที่สิบเอ็ด คำนวณมาได้ที่เลขสี่บวกสามเป็นเจ็ดเป็นแปดเป็นเก้าเป็นศูนย์ ศูนย์กับสามได้สาม สามกับสองเป็นห้า ออก เจ็ดเจ็ดเก้า ขยับขึ้นไปเป็นงวดที่สิบสอง คำนวณมาได้ล็อกเดียวกันเลยนะคะก็คือสี่ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ สาม และห้า ออกมาที่เจ็ดร้อย เจ็ดศูนย์ศูนย์ ต่อไปงวดที่สิบสาม ตัวแรกนะคะได้ที่เลขสาม สามกับสามเป็นหก เป็นเจ็ด เป็นแปด เป็นเก้ากับสามเป็นสิบสอง สองกับสองเป็นสี่ ออกสามเจ็ดเจ็ด อันนี้คือเบิ้ลท้ายนะคะเจ็ดเจ็ด ต่อไปงวดที่สิบสี่ เลขเก้า บวกสามเป็นสิบสอง สอง สาม สี่ ห้า ห้ากับสามเป็นแปด แปดกับสองเป็นสิบ ออกแปดเก้าสี่ งวดที่สิบห้า ศูนย์ บวกสามก็ต้องได้สาม ได้สี่ ได้ห้า แล้วก็ได้หก หกกับสามเป็นเก้า เก้ากับสองเป็นสิบเอ็ด ห้า หก สาม โอเค ห้าหกสามนะ ห้าหกสาม ต่อไปงวดที่สิบหกเลยนะ ตัวแรกเลยเลขสาม สามกับสามเป็นหก เป็นเจ็ด เป็นแปด เป็นเก้า เก้ากับสามเป็นสิบสอง สองสองเป็นสี่ ออกหกแปดเจ็ด นี่แหละ หกแปดเจ็ดนะ ต่อไปงวดที่สิบเจ็ด ตัวแรกสอง บวกสามเป็นห้า เป็นหก เป็นเจ็ด เป็นแปด แปดกับเก้า แปดกับสามเป็นสิบเอ็ด หนึ่งกับสองเป็น สาม สองสองเจ็ด ใครชอบสูตรนี้ก็ตามที่สูตรนี้เลยนะคะ แล้วเราก็จะมาหาร้อยสิบหน่วยแยกอีกทีหนึ่งนะคะ ถึงได้แล้วเราก็ยังต้องโต๊ะตรงอยู่ดีนะคะ ก็งวดที่สิบแปด เลขเก้านะ เก้าบวกสามเป็นสิบสอง สอง สาม สี่ ห้า ห้ากับสามเป็นแปด กับสองเป็น สิบนะ เลขศูนย์ออกสาม แปด แปด ยังอยู่ในตรงที่อาจารย์คำนวณให้นี่นะคะ ต่อไปสำหรับงวดที่แล้วนะคะ ตรงนี้งวดที่สิบเก้า ตัวแรกเลยค่ะ ได้ล็อกเดียวกันเลย ลอกมาเลยนะ เก้า สอง สาม สี่ ห้า แปด แล้วก็ศูนย์ ออกมาที่ สาม ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ เก้า คำนวณต่อสำหรับงวดนี้อ่ะ เป็นงวดที่ ยี่สิบ ยี่สิบ งวดนะ อ่า ตัวแรกเลยค่ะ เลขสี่ เลขสี่นี้ก็ถามว่าชอบไหม ชอบอยู่นะ ตัวแรก ตัวนี้ เดี๋ยวดูก่อนเนาะ สี่กับสามเป็นเจ็ด เจ็ดแล้วต้องเป็นแปด เป็นเก้า เป็นศูนย์ ศูนย์บวกสามได้สาม แล้วก็สามบวกสองเป็น ห้า นี่ค่ะ ยังไม่ทราบว่าในจำนวนทั้งหมด เจ็ด ตัวนี้นะคะ จะเดินต่อไหมนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราค่อยกลับมา ย้อนดูนะคะว่าเราจะเลือกตัวไหนไว้บ้างสำหรับงวดนี้ ตัวที่ไม่มีนะคะ ก็คือ สี่ใช่ไหม ห้า หก หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง แล้วก็สอง ถ้าเราไปเจอสูตรไหน สองตัวมาตัวนะคะ หรือสามตัวมา หนึ่งถึงสองตัว ถ้าติดเลข เอ่อ อะไรก็ตาม ในคู่นั้นถ้าไม่ ถ้าเราจะเลือกเราก็เลือกตัวที่ไม่ใช่ หก หนึ่ง แล้วก็สอง ไว้ก่อนละกัน เราจะเลือกผัดมาทางฝั่งทางนี้นะคะ ถ้าเป็นของเก่านี้ก็ศูนย์ฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก และเจ็ด จะเป็นแบบนี้นะคะ หนึ่ง หก เจ็ด นี่เลย สามตัวนี้ ประมาณนี้ ฉะนั้นก็ สี่เจ็ดแปดเก้าศูนย์สามห้าอาจารย์จะมีสูตรเด่นสองตัวบนนะคะ เอ่อที่ยังคงเดินอยู่ของงวดที่แล้วอาจารย์คำนวณไว้สามกับหกนะคะออกสามศูนย์เก้านะคะแล้วก็วิ่งอาจารย์ให้ที่สามและอีกสูตรหนึ่งก็คือแปดกับเก้าเข้ามาที่เลขเก้าสำหรับสองสูตรนี้เดี๋ยวอาจารย์ลงให้สำหรับวันนี้เลยแล้วกันเนาะ ประมาณนี้ เราก็จะทราบรายละเอียดว่าถ้ามันมีตัวเหล่านี้ติดมาด้วยนะคะเราก็จะคัดเอาตัวที่ไม่มีทางฝั่งทางหกหนึ่งสองนี่ ผลักมาอยู่ทางฝั่งทางซ้ายมือนี่เท่านั้นนะคะสำหรับงวดนี้ ใครชอบแนวทางที่อาจารย์จะทำให้แบบนี้ก็กดติดตามนะคะ แล้วก็จะพยายามวางทุกๆสูตรที่มีความสำคัญนะคะในการที่เราจะนำไปใช้สำหรับเสี่ยงโชคโดยเฉพาะเอ่องวดที่แล้วนะยอดเศรษฐีนะท่านผู้ชมออกสามศูนย์เก้ารู้สึกจะมาทั้งหมดสามตัวเลยนะคะแล้วก็ทางเลขที่เป็นเลขถักเลขสามก็มาด้วย สำหรับงวดนี้เดี๋ยวอาจารย์จะเข้าไปดูในยอดเศรษฐีอาจจะวางให้เป็นอ่าสูตรๆไปแล้วกันเนาะจะได้สไลด์ต้นสังกัดสูตรให้ดูด้วยนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะขออนุญาตลดหน้าจอนะคะท่านได้แคปไว้ก่อน ตัวที่เราต้องสนใจนะคะก็ตามนี้อาจารย์จะขอตามสูตรนี้แหละ ถูกผิดก็อยู่ที่ อยู่ที่บุญอยู่ที่ดวงเราแหละสาธุขอให้มาในสูตรที่อาจารย์ตั้งใจนี้ด้วยเถิด คลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ